ค่ะวันนี้นะคะแพทนะคะจาก Flower Richcy ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่สยามสแควร์วันนะคะพาทุกท่านมา รู้จักกับแบรนด์ niko นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะ ทาง Flower Richcy นะคะ เราได้มีโอกาสมาตกแต่งสถานที่นะคะ เป็นต้นไม้เสมือนจริงค่ะ สวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
Image ของเขาอะค่ะที่เนี่ยมันเป็นเหมือน flagship store ซึ่งมันก็จะมีคาเฟ่อยู่ในนี้ก็คือเหมือนเขาอะยกคาเฟ่หน้าตาแบบนี้เลยที่ญี่ปุ่นแบรนด์ niko and เนี่ยมาไว้ที่ไทยค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ทั้งนายญี่ปุ่นอีทเองแล้วก็ทางทุกคนนะคะที่เป็นที่อยู่ในโปรเจกต์เนี้ยค่ะ happy ทุกอย่างในทุกจุด ถามว่าระหว่างทางมันมีจุดสะดุดมันมีอยู่แล้ว แต่ว่า ก็คือทางร้านอะพูดคุย support อีทตลอดจนอีทอะสามารถประสานงานและทุกอย่างมันจบได้ภายในกำหนดการที่เขาแบบว่า2 วันนะ วันที่ 11 12 จบนะ ก็คือจบก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็นายญี่ปุ่นก็ happy ประทับใจค่ะ ในระหว่างที่เราคุยกันมันมีอะไร นิดๆหน่อยๆที่เราต้องแก้ต้องปรับต้องอะไรกัน ซึ่งแบบ สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันผ่านไปด้วยดี ตอนแรกนายก็เป็นห่วงจริง ๆ แต่ก็สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ไม่ติดอะไร แล้วก็เขาก็มีความสุขกับตรงนี้อะเขาโอเค เขาก็เดินกลับมาบอกอีกว่า เนี่ยทุกอย่างมันทำออกมาดีนะ เขาคุยกันเองในกลุ่ม เขาก็บอกว่าเขาโอเคมากๆค่ะ